ก็สวัสดีทุกเพื่อนๆในตอนวันอาทิตย์ตอนเย็นนะครับ ก็ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามผมมาตลอดนะครับ จนตอนนี้ ยังอยู่ สองร้อยเก้าสิบเก้าไลค์เอ้ยสองร้อยเก้าสิบเก้า subscribe แล้วนะครับเหลืออยู่หนึ่ง sub จะครบกว่าจะครบสามร้อยนะครับ นี่เลยนะครับวันนี้ก็จะพามาดูทุเรียนที่ ผมหมดใบชุดนี้ผมก็จะทำการตัดแต่งกิ่งนะครับ แต่ผมมาดู พาเพื่อนๆมาดูว่ากิ่งทุเรียนแท้ กิ่งแท้กับ กิ่งไม่แท้ เป็นอย่างไรนะครับมาดูความแตกต่างกัน โอเคสำหรับทุเรียนกิ่งแท้นะครับนี่ จะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ ใหญ่กว่ากิ่งปกติแต่มาที่เล็กนะครับนี่ ผมจะมาชี้ให้ดูนะครับนี่ กิ่งนี้จะเป็นกิ่งที่ไม่แท้นะครับ แล้วก็มันจะเล็กแล้วก็รีบแล้วก็แห้งตายไปนะครับ ส่วนจำพวกกิ่งนี้กิ่งนี้กิ่งนี้นะครับ เป็น ไอ้เนี่ยที่ผมชี้เนี่ย เป็นกิ่งแท้นะครับ ที่มีการเดินเติบโตที่ดีนะครับ นี่ตอนนี้สูงกว่าผมไปแล้วนะครับต้นอายุประมาณปีหกเดือนหกเดือนประมาณสิบเจ็ดสิบแปดเดือนนะครับ นี่ ประมาณนี้นะ ทุเรียนกิ่งแต่ อันนี้ก็กิ่งไม่แท้นะครับนี่ผมต้องทำการตัดแต่งกิ่งนะครับนี่ ตัดแต่งกิ่งไปในรอบหมดใบ ใบแก่ชุดนี้ครับนี่ตอนนี้ก็เริ่มเป็นใบเพสลาดแล้ว เดี๋ยวก็จะทำการตัดแต่งกิ่งนะครับนี่ยังเป็นใบอ่อนอยู่เลย เดี๋ยวพาไปดูอีกสักต้นนะครับ นี่นะครับสำหรับ สำหรับต้นนี้นะครับเป็นทุเรียนที่ ผมก็ได้ทำการตัดแต่งกิ่งมาหลายรอบแล้วนะครับนี่ จะมีร่องรอยการตัดกิ่งนะครับนี่ นี่นะครับนี่ นี่ นี่นี่ จะมีร่องรอยการ การตัดแต่งกิ่งอยู่นะครับ ตอนนี้ผมก็ตัดแต่งกิ่งอยู่บ่อยนะครับนี่ครับ โล่งเลยนะครับเดี๋ยวผมต้อง ตัดแต่งกิ่งใหม่ครับให้โปร่งกว่านี้นะครับ ให้โปร่งกว่านี้สักหน่อยนะครับแต่งไม่เยอะนะครับแต่งน้อยๆ นี่ ตอนนี้ก็มีลักษณะกิ่งเทียมนะครับอยู่กิ่งหนึ่ง อ๋อสองกิ่งสามกิ่งนะครับนี่ นี่กิ่งเทียมนะครับกิ่งกิ่งก็กิ่งแม่แท้นี่กิ่งแม่แท้ นี่ก็กิ่งแม่แท้นะครับ กิ่งนี้ก็ เล็กนะครับ ผมก็ต้องตัดแต่งกิ่งออกสามสิ่งกิ่งสี่กิ่งนะครับก็ตัดออกนะครับ นี่แต่แต่กิ่งพวกที่เป็นกิ่งแท้นะครับนี่ นี่ผมจะไว้นะครับแล้วก็ตัดแต่งเฉพาะพวกแขนงเนี่ยประมาณสามในสี่ของ ของไอ้นี่นะครับ ของกิ่งนะครับเนี่ย กิ่งเล็กๆนะก็ต้องสมควรตัดนะครับเพื่อการเจริญเติบโต ที่ดีนะครับ แล้วก็ไม่เปลือง ปุ๋ยนะครับ เพราะปุ๋ยสามารถ ไป ไปจัดการ ให้อาหารสำหรับกิ่งแท้นะครับ แล้วก็สำหรับกิ่งไม่แท้เนี่ยก็ให้มันหลุด ตัดออกไปนะครับ เพื่อการเจริญเติบโตที่ดีนะครับ ก็ผมก็ได้ทำการตัดแต่งกิ่งก็ ตั้งแต่ต้นเล็กๆประมาณห้าหกห้าหกเดือนขึ้นนะครับก็สามารถตัดแต่งกิ่งได้แล้วครับ นี่ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ